อีต้นเกิดจะฉีกกูแล้ว ไม่ต้องบอกว่าอายุเท่าไหร่นะ15 วิเนี่ย เขาจะแยกไม่ออกว่าคนไหนสวยคนไหนสวยกว่านะ เข้ามาข้างในนี้ก็ได้ครับ สะท้อนแสงเหมือนแสงไฟนีออนเลยอะ สวยเจ๊สวยอะ
แต่เมื่อวานนะสระผมยัง
ฮะ
สระผมยัง
หนูใช่ไหม
ใช่
แต่ละแนมีผมนี่แหละหัวล้านมาฉีดวัคซีนมาเนี่ย เอาอะไรมามีผมก่อน
ยังใส่ทรงเดิมอยู่เลย
อันนี้เขาไม่เรียกทรงค่ะอันนี้เขาเรียกว่ามงกุฎค่ะ
A few moments later.
นี่เราก็ซื้อมาแล้วขนมครกเจ๊แขกแหกปากนะคะ ว้าวรอนานแต่ก็คุ้มค่า อร่อยมากอร่อยอ่ะ ทะลักของจริงคือเยอะมาก ดูกูว่าปากเลอะแน่งานเนี้ย เดี๋ยวไส้มันจะหล่นอยู่นะไส้มันจะหล่น
No.
โอ้ยร้อนร้อนร้อนยังร้อนอยู่เลย เอาอื่นเลยไม่เอาเอาร้อนร้อนมาให้กู บ้าเปล่าเนี่ย ร้อน มา คำสุดท้ายของขนมครกวันนี้ เพราะว่าที่เหลือต้องแบ่งให้เพื่อนกินมั่งนะฮะ โอ้โหไส้ทะลักจริงไส้กำลังจะหล่นแล้วนะ พี่แขก ขายขนมครกอยู่ข้างหลังนะ สโลนี่มากินตรงนี้ก่อนเพราะตรงนี้เย็น มึงเปิดเพลงช่างเข้ากับคลิปกูมาก
กูว่ากูโดดเด่นพอแล้วอุ้ยใส่มาได้มาเที่ยวงานวัดเหมือนใส่แต่งตัวไปเที่ยวผับ สวยค่ะสวยค่ะ
หนูพร้อมไปร้านเหล้าแล้วเนี่ยหนูว่าเดินเสร็จแล้วไปร้านเหล้าเลย
ไปที่ไหนลูก
ไม่กินที่บ้าน
อุ้ยกินที่บ้านแต่แต่งตัวแซ่บขนาดนี้ แต่งไม่เกรงใจกูเลย
<laughs>
แต่งขนาดนี้ไม่ต้องใส่อะไรมาเลยก็ได้
เอาแล้วก็ไม่บอกอ่ะ
เดี๋ยวยาทอนหนูจะเล่าเมื่อตอนที่หนูมาเที่ยวออฟโรดไปอีดอกทองนั้นนมมาถูหลังหนูหันไปอีควายกูเป็นตุ๊ดมึงอีเวน
เอาจริงเหรอ <laughs>
จริง
อยากโดนอีกเปล่า
ไม่ ฉันไม่อยากเห็นหินยายแกหรอก
เฮ้ยก็โอเคก็ไม่ใหญ่เท่านั้นหรอกมั้งนี่ซอฟต์แล้ว
เฉยๆไม่ได้ชอบเลยนมเนี่ยอะไรนะเอาจริงให้โชว์ให้ตายก็เฉยๆไม่มีความรู้สึกอะไรกับของพวกนี้อยู่แล้ว
เอ้ยใครรอบ้างวะ
มันเหมือนครับว่าไงครับ หนูอะ ผมนี่เด็กเสิร์ฟเก่าคนโลกอ๋อผมรู้จักครับรู้จักครับพี่
เอารู้จัก
กลัวโดนไง ผมรู้จักกับเจ้าของครับ ฮะ หลายคนครับเขามีหุ้นส่วนหลายหลายคนไงหนูเคยมางานที่อพอลโลอยู่ ใครมาเที่ยวอพอลโลได้กินขนมครกฟรีหนูไปมาแล้วค่ะ แล้วพี่ทำไมเป็นเด็กเติร์ทำไมไม่รู้จักหนู รุ่นแรกๆเนี่ยรุ่นก่อนที่จะเจ๊งเนี่ย
<laughs> เออใช่
แรงไปปะ ก่อนที่จะปิดตัวลงนะพี่ จริงเรื่องจริงพี่เพื่อนผมมาเป็นหุ้นส่วน ตอนนี้เพื่อนผมตอนนี้ก็น่าใกล้จะผูกคอตายแล้ว2 ปีมาแล้วเนาะ ก็ยังไม่ไปสักทีเฮีย แรงไม่เคยด่าลูกค้าเลยเปรียบลูกค้ามันดังพระเจ้าทุกวัน
ยกเว้นวันนี้นะ
เฮ้ยไม่เคยจริงให้ลูกค้าด่ามายังไงหนูก็ด่าในใจ ต่อหน้าด่ามันได้เหรอ
เอ้ยได้
ไม่เคยเอาจริงลูกค้าคือพระเจ้าเจ๊จำไว้เถอะ
เอาจริงเหรอ เออนี่ไม่เคยได้ยินเลยนะจริงๆเออไม่เคยเลยจริงๆไม่เคยฟังเขาด่านะเมื่อกี้ก็ไม่ใช่อะเนาะเออใช่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่บางวันพี่เอกก็ตบพระเจ้าเหมือนกันแหละสารแหน่
เออยังไม่เคยได้ยินเลยอะจริง
แล้วหนูไม่เอาจริงไม่เคยด่าไม่เคยวีนไม่เคยแบบว่า ถ้าไม่มีลูกค้าก็ไม่มีเราในวันนี้จำไว้เถอะตอนที่หนูเป็นกะลี่หนูยิ้มให้ลูกค้าตลอดพี่ลูกค้าติดใจ
แล้วพอตอนไม่ไปกะหรี่แล้วอะ
ก็เป็นอย่างนี้ไงล่ะ เป็นยูทำงานรับแขกในบาร์กะเนี้ยยังเป็นกระเทยอยู่หลังเนี้ยคือกะหรี่ปุ๊บ
โอ้ย ไม่หลก
เอาซิถ้ายืนนะใครจะเลือกใครให้เลือกเอา
มุ
300ไม่รวมห้องนะจ๊ะ เอาซิ
เอาสิ
ให้เจ๊ขาย1,500ก็300ผู้ชายมีตังค์มา300เขาเลือกหนูปะ
ให้ฟรีเลย
ได้ครับ
โอ้ โห
แรงอยู่นะกูเนี่ย
เดี๋ยวคนไหนคนไหน เดี๋ยวส่งซิคนไหนอะ น้องของงงอยู่เนี่ย
ได้ทุกคนคนใส่หมวกคือได้เลย
อ้าว
เจ๊ไม่ต้องตอนที่ผู้ชายหล่อเจ๊ไปไหนมา
อ๋อสับ จริงเปล่าเขาบอกจริงเปล่า
อะไรนะ
บอกจริงเปล่า
เขามากับเมียไม่เห็นแล้วเกาะกันอย่างกับตังเมกูเขาไม่รู้ว่ามีผัวแล้วมั้ง นี่งานเขาวังหรืองานคนอวดผัวก็ไม่รู้
เออจริงจริงจริง
งงมากเทศกาลอวดผัวนะเนี่ย ใช่อยู่บ้านแบกกระบอกข้าวสารนะแบกถังน้ำนะแต่พอมาเที่ยวงานถือห่าอะไรไม่เป็นเลย จริงเจ๊เชื่อหนู100%อ๋อผมใช่ไหมครับ โอเค จริงพี่ แล้วตอนนี้ทำที่ไหนอยู่ครับพี่ เพราะว่ามันปิดมา2 ปี ถ้าผมมาเป็น ถ้าบอกไม่ใช่คืออ่อยเลย
ขอซื้อได้ไหมเสียงหัวเราะเนี่ย
ไม่ได้พี่มีคนมาขอซื้อ700,000หรือ1.7 ล้านหนูก็ไม่ขาย เพราะว่าหนูเติบโตมาด้วยน้ำเสียงนี้ตั้งแต่คลอดละ พ่อซื้อเสียลูกกระเชือกไม่มีอะไรซื้อแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอุดหนุนครับ
โอเคครับพี่ถ้าพรุ่งนี้หนูไม่ได้มาไม่ต้องถามว่าเป็นอะไรนะ
ทำไมอ่ะ
โดนกระทืบค่ะ
โอ้ คนเพชรบุรีไม่มีใครโหดร้ายขนาดนั้น
เอาจริงไหมตั้งแต่เมื่อคืนจะกระทืบหนูอยู่แล้ว
ไอ
ไม่พูดไม่ได้
ผมก็คนเพชร
หนูก็อยากเจอคนเพชรเหมือนกันแหละไม่ได้อยากเจออย่างอื่นนะ
อะไรอ่ะ
ตอนแรกบอกว่าคนเพชรคือแบบโอเคพอกูเจอพี่ขนาดแล้วโอ้ my god